ซีเนริโอภูมิใจเสนอ ละครเวทีเหนือจินตนาการ เลือดขัตติยา The Musical เปิดแสดงพฤศจิ
เอาละครับ เรื่องฮอตๆวันนี้นะครับเราจะพูดถึงเรื่องนี้แหละนะครับละครเวทีฟอร์มยักษ์ที่เรียกว่าเต็มไปด้วยนักร้องนักแสดงที่มากความสามารถนะครับ
ครับ อืม ครับผมพี่เต็บครับ
เมื่อกี้เห็นไปแล้วแน่นอน
อืม
มีน้องอาอนันตพล
ครับ
นะครับมีพี่ต้งเหน่งรัตเกล้าอมรดิตนะครับ
ครับ
มีไพโรจน์สังวริบุตรนะฮะแล้วก็มีน้องแก้มกุลกรพัฒน์ด้วยนะครับ
ครับผม ครับผมส่วนนางเอกกับพระเอกก็แน่นอนเป็นแกงส้มนะฮะแล้วก็เป็นพระเอกครับ <laughs> แล้วก็หนูนานะฮะก็เป็นนางเอกนั่นเองนะครับสำหรับละครเวทีเรื่องเลือดขัตติยา
เป็นนางเอก <laughs> อ๋อแล้วครับ
The Musical นั่นเองนะครับก็แสดงรอบแรกนะครับในวันที่ 21 พฤศจิกายนนี้สามารถหาซื้อบัตรได้แล้วที่ Thaiticketmajor ทุกสาขานะครับหรือว่า thaiticketmajor.com นั่นเองนะครับ
ครับผมนะฮะและที่สำคัญที่สุดนะฮะ ละครเรื่องนี้เนี่ยนะฮะมีเพลงประกอบด้วยนะฮะคือเพลงปาฏิหาริย์ร้องโดยแกงส้มธนทัศน์แล้วก็หนูนาหนึ่งธิดาพระเอกและนางเอกของเรื่องเนี่ยนะครับซึ่งเขาเพิ่งไปถ่ายทำ
ครับ ฮะ
MV เพลงนี้กันมาด้วยนะฮะที่ Westwood Studio ลาดพร้าวก็เดี๋ยวเรามีภาพมาให้ดูกัน
ครับ อืม
อ่ะไปดูกันเลยครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆชาว GMM Music นะครับรายการ Live@G นะครับผมแกงส้มธนทัศน์ครับ
ดิฉันหนูนาหนิธิดาโสพลค่ะ ดิฉันด้วย
ดิฉันครับผมวันนี้ก็อยู่ในบรรยากาศการถ่าย MV เพลงปาฏิหาริย์ครับผม
ปาฏิหาริย์ที่บนฟากฟ้า ปรากฏต่อเธอและฉัน ปาฏิหาริย์บังเกิด
อันนี้คือซีนล่าสัตว์ครับผมเป็นซีนที่ ดึงมาจากในละครเวทีเอามาส่วนหนึ่งครับผมก็ต้องบอกว่าเป็นซีนที่ใช้คนเยอะรายละเอียดค่อนข้างจะเยอะครับก็อาจจะมีการตัดทอนรายละเอียดไปบ้างแต่ว่าจำนวนคนยังใช้เท่าเดิมครับผมก็อาจจะวุ่นวายสักนิดนึงว่าต้องได้ภาพหลายมุมนิดนึงครับตอนนี้เขากำลังเจาะหน้าของเจ้าชายชยันอยู่นะฮะก็เอาให้หล่อเหลาเลยทีเดียว
ก่อนดาวลับยามรุ่งอรุณ ก่อนตะวันทอแสงรุ่งสาง
ตื่นเต้นมากเลยค่ะอันนี้พูดเลยนะคะว่าเพราะว่าเราแบบเป็นคนไม่ค่อยกลัวความสูง
ครับ
<laughs> พูดได้เลยกลัวมากนะคะพอได้ถูกยกขึ้นไปตอนแรกๆก็มีการแบบเกรงมีการแบบโฮตัวไม่ได้จะล้มนิดนึงแต่พอไปสักพักหนึ่งก็สนุกดีค่ะ
ใช่ ใช่ ใช่
ก่อนดาวลับยามรุ่งอรุณ
จะมาพบกั
ก่อนตะวันทอแสงรุ่งสาง
ก็เนื้อหาของเพลงนี้เนี่ยคือต้องบอกว่าอย่างเพลงปาฏิหาริย์เนี่ยคือเนื้อหาจะพูดถึงว่าดาวกับตะวันเนี่ยก็คือดารากับอโนไทยเนี่ย
ค่ะ
จะอยู่ด้วยกันไม่ได้เพราะว่าด้วยตะวันเนี่ยมันขึ้นตอนเช้าดาวจะมาตอนกลางคืน
ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่จะมีช่วงเวลาหนึ่งที่เราสามารถอยู่ด้วยกันก็คือตอนรุ่งอรุณนั่นเอง
นั่นใช่แล้วค่ะ
ใช่ ซึ่งมันก็ทำให้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ทำให้เหมือนเราให้มีความหวังอีกครั้งหนึ่งเนาะ
ใช่แล้วก็ทำให้เกิดเพลงนี้ขึ้นมาด้วยค่ะคือเพลงปาฏิหาริย์ค่ะ
เลือดขัตติยา เดอะมิวสิคัลนะครับต้องบอกว่าซ้อมกันมาสักพักแล้ว
80% แล้วค่ะตอนนี้ประมาณนะคะพวกเราก็ตั้งใจทำงานกันอย่างเต็มที่เลยนะคะเพื่อที่จะแบบทำให้โลกเลือดขัตติยานะคะสมบูรณ์แบบที่สุดเนาะแล้วก็ทุกคนตั้งใจเต็มที่ไงก็ขอฝากละครเวทีเรื่องเลือดขัตติยาด้วยแล้วกันนะคะ
ก็อย่าลืมนะครับขอฝากเพลงปาฏิหาริย์ด้วยแล้วกันนะครับก็เดี๋ยวจะมี
เพลงปาฏิหาริย์ค่ะ
MV ออกไปให้ได้ติดตามชมกันนะครับ
ค่ะ
ก็สามารถดาวน์โหลดเพลงไปฟังได้นะครับดอกจัน1 2 3 0 0 5 5แล้วกดโทรออกครับผม
0055 ค่ะ
รุ่งอรุณของเรา
อ๋อจริงๆแล้วความหมายเพลงเป็นแบบนี้
ฮะ
คือเหมือนกับว่าพระอาทิตย์กับพระจันทร์เนี่ยนะฮะมันจะไม่มีวันได้เจอกันเลย
ครับ
นึกออกไหมเพราะพระอาทิตย์อยู่กลางวันพระจันทร์อยู่กลางคืนแต่เวลาที่พระอาทิตย์กับพระจันทร์จะได้เจอกันนั่นคือรุ่งอรุณฮะ
ฮะ ฮะ
ตอนเช้าก่อนพี่พระจันทร์จะหายไปพระอาทิตย์ขึ้นมา
อ๋อ อ๋ออ้าวแล้วจันทรุปราคาพี่
จันทรุปราคา
<laughs> โทษครับพี่ <laughs> อ่ะต่อต่อต่อผมไม่เบรกอ่ะต่อต่อต่อ
เออว่ะ ก็ลืมคิดไป อันนั้น มันอมกันเลยนะคือเรียกว่าอยู่แบบติดกันเลย
เออ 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 ซ้อนกันเลย
นะก็วอนไปทาง ค่ายเพลงด้วยนะฮะ คือปอสงสัยมากจริงๆนะฮะสำหรับคนเขียนเพลงหลาย
โอ้ยผมไม่สงสัยแล้วครับผมเคลียร์ทุกอย่างแล้วครับตอนนี้
อยากจะให้เปลี่ยนชื่อเพลงนี้เป็นจันทรุปราคาแทนนะครับผม
เฮ้ยผมโอเคผมโอเคผมไม่สงสัยแล้วครับ แหม โยนไว้ค่ายเลย
นั่นแหละดิฮะแหมอุตส่าห์ปูมาซะดีเลย
เดี๋ยวโดนด่า ก
ครับผม
็สามารถติดตามมิวสิกวิดีโอเพลงนี้ได้เร็วๆนี้นะครับอย่างที่เราเห็นเบื้องหลังถ่ายทำกันไปนะครับก็มีหลายซีนนะครับที่เขาใช้เวลาถ่ายทำกันเยอะเหลือเกินนะครับอย่างเช่นฉากที่ยกหนูนาขึ้นไปเนี่ยเพราะว่า
ครับ ยก
อย่างที่หนูนาบอกว่าก็กลัวความสูง
ครับ
แล้วก็ขึ้นไปปุ๊บก็เก่งๆอะไรอย่างนี้กว่าจะถ่ายได้นี่ก็หลายหลายเทคเหมือนกันสำหรับช็อตนั้นนะครับผมก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะฮะ
ครับผม โหแต่จริงๆถือว่าเป็น เพลงที่เนียบมากนะฮะเรื่องของทั้งดนตรีแล้วก็เนื้อหาแถมเดี๋ยวรอดูกันนะฮะสำหรับ MV ตัวนี้นะฮะทำกันอย่างตั้งใจมากจริงๆนะครับผม
ครับ
ติดตามความสนุกได้ตลอด 24 ชั่วโมง ผ่านทางกล่องรับสัญญาณดาวเทียม GMMZ ทางช่อง 16 หรือรับชมผ่านทางจานดาวเทียมระบบ C band ที่ PSI ช่อง 171 หรือจานดาวเทียมระบบ KU band ที่ DTV ช่อง 10 และสามารถรับชมผ่านทางเคเบิลทีวีไทยชั้นนำทั่วประเทศ ทางออนไลน์สามารถรับชมได้ที่ www.gmmmusic.com/live หรือสามารถรับชมผ่านทาง mobile ได้ โดย search แอปพลิเคชัน GMM Channel บน App Store หรือชมผ่าน Android โดยพิมพ์ www.gmmmusic.com/live GMM Music บ้านหลังใหญ่ของคนรักดนตรี